นะจับแล้วนะ จับแล้วนะได้แล้วนะ
ครับ ครับเปิดเลยเปิด
จับฉลากนะ
เปิดเลยฮะ
ผู้อาวุโสจับก่อน
ตบเลย ให้อะไรวะ17 17
17
ใครวะ
ของเอา น้องปลาจับไหมจับทันไหม
ให้ใครอ่ะให้ใครอ่ะ17ให้ใครอ่ะ
ให้อาจารย์ไง
เอาเหรออาจารย์เป็นคนจับ
เอา นี่ครับน้องปลาจับ อ้าว
โอ้ยสูงไป
โอ้มีหลับตาด้วย
ตาจับด้วยอ่ะ
มีหลับตาจับ ไหนเปิดแล้วอ่านดังๆให้ป้าเขาฟัง
เบอร์อะไร
เบอร์อะไรครับ
เบอร์
เบอร์ 2วิ่งไปเอากับพี่เขาวิ่งไปเอากับพี่
เบอร์สอง
ดูกล้องนะดูกล้องดูกล้อง
เอาอย่าง เบอร์ผู้โชคดี หมายเลขที่ออก
หมายเลขที่ออก
อ่านไม่ออก
ตรงนั้นอะตรงนั้นอะตรงนั้นใครอยู่เอามา
ระวังด้วย
จับได้ของใหม่ จับได้ของใหม่ใช่ไหม16
ไอ้กินแมลงอ่ะ
อ้าวเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเธอหน่อย
อะไรวะ
เอาน้ำหนักเพิ่มไป 8,000 แคลอรี่ เพิ่มน้ำหนักนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาแคลเซียมไป
เออเนาะนี่เราเอาปลาจริงจัง
สีแดงอ่ะ สีแดง ฉันจำได้
อะไรวะ
ของใคร
ช่างภาพ
ของผม
โอ้ ของใครครับ
ได้นะ
แม่งเลยผมนี่ฉีดหนักกว่าเดิม
ผม
ผมลิขิตอีกแล้ว
เขาเรียกอะไรนะไม่พ้น
ผมลิขิต
เออตรงตัวรัดเหรอ พี่นัทอันนี้ต้องหันยังไงคะหันหน้า
อ้าว
หันแล้ว
อย่าชักเยอะ
ขยับแล้วก็ใจ
เขย่าแล้ว
นี่จับฉลากไม่ได้ลุ้นหวย
ไม่ เห็นว่ามันมีเหล้าเบียร์วางอยู่ไงอยากได้เหล้า20 10 10 21ครับ
ขวัญ
ถ่ายได้กันเองต่อกันเลยเว้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับนู่นถ่ายรูปครับ
หันหลังด้วยป่ะครับ
เป็นกิจกรรมร่วมกิจกรรมร่วมวันนี้กิจกรรมร่วม
อย่างกิจกรรมมันร่วมทุกอย่างเลยที่จะมา
ขอบคุณมากครับ 8
ผมลิขิตผมลิขิต
ห้องนี้ผู้หญิงน้อยเหรอ
ผู้หญิงไม่ได้เลยว่ะ
ผู้หญิงน้อย ฮะ ผู้หญิงน้อยมากเลย ผู้หญิงน้อยไหมผู้หญิงน้อยมากเลยค่ะยกขึ้นมาอีก เออทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มันเปลี่ยนเวรมาตั้งแต่เฟิร์นกับพันธมิตรแล้ว
10ครับ
10ครับ
ติดของใคร
เพิ่มความหวานนะครับ
หนึ่งสอง
เจคริส คุกกี้รสส้ม
ไหนของพี่ตุ้ยวะ
โอ้
ของอาจา
หนึ่ง ของอาจารย์
รย์
โอ้ผู้โชคดีที่ได้ของอาจารย์
นี่ไง
เดี๋ยวฟังอาจารย์ก่อนเปิดรหัส
ไม่ไม่ใช่
ถ่ายด้วย
อะไร
ถ่ายสิหนึ่ง มองกล้องด้วยหนึ่งสองสาม
เอาอาจารย์จับแล้วต้องหา
จานจับดิ
จับแล้วอ่ะ
ต้องให้ ที่ยังไม่จับจับก่อน
ใครที่ยังไม่จับมาจับ
เดี๋ยวใครไม่จับยกมือครับ
กูจับให้ไหมแต่ไม่ต้องมาให้กูไม่มึงก็ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
เหลือใครยังไม่ได้จับก่อน
มาเลยเจ๊ดีกว่า เริ่มเจ๊เลย
หนึ่งสองสาม
บนออกเลย
พี่นันแม่งโคตรแอคอะ
บนออก20ว้ารู้ทัน อาจารย์ข้างกล้องได้ยิน
หนึ่งสองสาม
7จ้า นี่ครับ
สอง
12 11ขายของหวานต้องอยู่กับของหวานเธอ
มองกล้องด้วย
18ครับผม ถือว่ามันเป็นการแลกของขวัญกันโดยการจับฉลากนะครับวันนี้
หนึ่งสองสาม
นี่ครับ 6
ได้ยังไปยัง ยัง จริงยังอยู่เลย
22ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีภาพชักภาพก่อน งวดนี้เลขเบิ้ลนะครับอย่าลืมซื้อ22เมื่อกี้เราก็วนไปแล้ว22ถือว่าเบิร์น22 13จ้านี่เจอเกมเศรษฐีปะเนี่ย
ไม่ใช่ หนักอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ รักไหนจับก่อน
อ๋อ ยัง
จับยัง
นี่ไง หมายเลข14ครับ
นั่งหัวเราะอย่างนี้นั่งหลับ
ง่วงต่อ เดี๋ยวจับก่อน หน้าตอนจับหน้าตอนจับ
หันมาด้วยหันมาด้วยหันมาด้วย
หน้าตอนจับ หน้าตอนง่วง เหลือคนสุดท้าย
อะไรฮะ
สุดท้ายใคร
หนึ่งสองสาม
ใครอ่ะ ไอ้งวดนี้แม่งออก15เว้ยเดี๋ยวก่อน
15
ปลายปีด้วย
โอ้ปลายปีด้วย
อาจจะทิ้งท้าย
แล้ว
แล้วเหลือคน
อาจารย์วันนี้มาจับฉลากนะคะ